สวัสดีครับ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  กุดเรือคำแล้วนะครับนี่ครับแยกกุดเรือคำนะครับโอ้ผู้รับเหมายังไม่เลิกงานนะครับ เทปูนนะยังเทต่อเนื่องนะตอนนี้3 ทุ่มมา 3 ทุ่มครึ่ง นี่นะครับ ผู้รับเหมาก็ยังทำงานต่อเนื่องนะครับก็เร่งงานนะ เร่งงานเลย ตอนคืนจะได้งานเยอะนะครับ ก็ทำแยกนะแยกไฟแดงนะครับก็อัปเดต นะครับอัปเดต กุดเรือคำอัปเดตนะฮะแยกไฟแดง ก็เป็นกำลังใจให้กับ ทีมงานผู้รับเหมานะครับผม ถึงกุดเรือคำแล้วนะครับล่าสุดนะครับล่าสุดถ้าชอบคลิปนี้ ขอคนละ1ไลค์นะครับถ้าชอบคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะครับ โอ้ กุดเรือคำกุดเรือคำ ตอนนี้มุ่งหน้าเข้าสู่จำปาดงนะครับผมจำปาดงซิตี้ เหมือนฝนจะตกนะครับฟ้าแลบนะฟ้าแลบแป๊บแป๊บ ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บ ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บ โอ้นี่ครับบรรยากาศล่าสุดนะครับ นี่นะครับดูฟ้าแลบนะฟ้าแลบเมื่อกี้ ตอนนี้มุ่งหน้าเข้าสู่จำปาดงแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ในหมู่บ้านจำปาดงเรียบร้อยแล้ว หมู่บ้านของผู้ใหญ่เหมานะฮะแล้วก็ผู้ใหญ่เทิดศักดิ์นะครับผม นำทีม โอ้ นี่ครับก็เจอกันเช่นเคยนะทุกวันศุกร์นะฮะ ทุกสัปดาห์นะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์ เอ็มก็จะเดินทางมาที่ โคกหนองนาจำปาดงนะโอ้เกือบแล้วนี่มอไซค์ออกมา ก็เป็นกำลังใจให้ลุงช่างบ้านสวนผัก นะครับผมในการอุดหนุนสินค้าของบริษัทมนโอมโฮมซับนะครับสินค้าน้องใหม่นะครับผมคอลลาเจนนะคอลลาเจน ก็เห็นพี่อ้อออสเตรเลียนะสั่งให้เอ็ม เป็นของขวัญวันเกิดนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้ เดี๋ยวรับนะครับเดี๋ยวรับกับป้าแตนนะฮะ ก็ขอขอบคุณพี่อ้อนะครับขอขอบคุณพี่อ้อสำหรับของขวัญวันเกิดปีนี้นะครับ ขอให้พี่อ้อมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ คิดหวังสิ่งใดสมดังปรารถนาทุกประการเฮงๆรวยๆปังๆเด้อพี่อ้อเด้อ โอ้ตอนนี้มุ่งหน้าเข้าสู่วังปู่แล้ว มุ่งหน้าสู่วังปู่แล้วนะฮะ โอ้โห สุดยอด เจอกันที่วังปู่นะฮะ ถึงแล้วนะฮะ ถึงแล้วนะฮะ ถึงแล้ววังปู่ วังปู่ สาธุ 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 ปู่ปาริจิตนะครับ ขอให้ลูกหลานนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยทุกการเดินทาง มีโชคมีลาภตลอดปีตลอดไป เฮงๆ รวยๆ ปังๆ นะครับ คิดหวังสิ่งใดสมดังปรารถนาทุกประการเด้อ ปู่ปาริจิต นี่นะ ถึงพื้นที่แล้วนะครับ ทีมงานน่าจะพักผ่อนเนาะ ร้านก๋วยเตี๋ยวปิดแล้วนะฮะ รถจิโก้นะ รถจิโก้นะ บ้านลุงช่างนะ บ้านลุงช่างนะ โอ้ สวยงามมากนะครับ ติดประตูเรียบร้อย อัปเดตนะฮะ อัปเดต โอเคนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ